สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวณวิชา ขมิ้นเขตการค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวณัฏฐธิดา จักทรค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวภวินีพรหมศักดิ์ค่ะ
พวกเรานะคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์สาขาสังคมศึกษาค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดหนองกระดี่นอกค่ะ ที่มีความเชื่อและความศรัทธาเรื่องวาจาศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถสั่งฟ้าสั่งฝนได้นะคะ
ค่ะ และเราจะมาตามหาวัตถุมงคล สิ่งของศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ต่อมาจะพาไปชมบริเวณวัดและอาณาเขตติดต่อกันนะคะ ทิศเหนือติดกับป่าไม้ ทิศใต้ติดต่อกับนาของนายขุนประชาราษฎร ทิศตะวันออกติดกับถนนหลวง ทิศตะวันตกติดกับลำคลองหอยกาบ บรรพชาอุปสมบท นายเคลือบเมื่ออายุครบแล้ว ก็ได้รับการอุปชาอุปสมบท เมื่อปีพุทธศักราช 2453 ที่พระศรีมา วัดหนองเต่า ตำบลโนนเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี โดยมีพระครูอุทัยธรรมวินิต หลวงพ่อศิลป์ เป็นพระอุปชาพระกรรม วาจาจารย์ และพระอนุ สาว นาจารย์ ไม่ทราบนาม แล้วท่านก็ได้นามว่า พระเคลือบ สาวระธมโม ตั้งแต่นั้นมา หลวงพ่อเคลือบท่านได้อยู่จำพรรษา เรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อศิลป์ที่วัดหนองเต่า เป็นเวลา3 พรรษา ได้เรียนวิชาวาจาศิษย์และวิชาคงกระพันชาตรีจากหลวงพ่อศิลป์ สมัยนั้นพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดหนองเต่ามีจำนวนมาก ไม่เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรทางจิต หลวงพ่อศิลป์ท่านพูดอยู่เสมอว่า ถ้าจะได้วิชาขลังนั้น ต้องไปหาที่สงบฝึกจิต หลวงพ่อเคลือบสนทนาธรรมกับหลวงพ่อศิลป์แล้วลาสิกขาไปฝึกวิชาเพิ่มเติม หลวงพ่อศิลป์บอกว่ามีพระเก่งวิชาเคร่งกสิณอยู่ทางลพบุรี ท่านก็ได้ลา มีพระภิกษุสงฆ์ร่วมทางไป3 รูป ท่านก็ไปพบอาจารย์ ซึ่งจากการสอบถามคนเก่าหลายคนบอกว่า เป็นพระหลวงพ่อวัดเขาสาริกา ซึ่งผู้วิชาอาคมแก่งกล้า ในสมัยนั้น โดย เฉพาะพระกสิณไฟ ท่านเพ่งเทียนจนไฟลุก ได้เมื่อหลวงพ่อเคลือบเดินทางไปถึง ก็ได้เข้ากราบพร้อมฝากตัวเป็นศิษย์ เมื่อเรียนพระคาถากับพระอาจารย์พูดว่า ถ้าไม่สึกจะสอนวิชาให้ ถ้าสึกก็ไม่สอน หลวงพ่อเคลือบก็ปฏิญาณแน่วแน่ว่าชาตินี้จะไม่ขอสึก ส่วนพระที่ไปด้วยไม่รับปากจึงไม่ได้ร่ำเรียนวิชาด้วย ท่านเรียนกรรมคาถาทำสมาธิ จนจิตเป็นหนึ่งเดียว และเรียนวิชากสิณไฟ และเรียนอักษรเขมร อักษรขอม ที่ใช้ในการเขียนยันต์ เพิ่มเติมจากหลวงพ่อกบอีกเป็นเวลา1 ถึง 6 ปี เต็มท่านก็ลาอาจารย์ออกธุดงค์ไปทางเหนือหลายปี ไม่ทราบว่าไปที่ใด บ้างก็ว่ากลับที่อุทัยมาอีกครั้ง อยู่วัดหนองเต่า แต่อยู่ไม่ได้กี่วันทางญาติโยม วัดหนองย่านาง ก็มานิมนต์หลวงพ่อไปอยู่ เมื่อหลวงพ่ออยู่มา ก็ได้สร้างพระอุโบสถขึ้นมาหนึ่งหลัง แต่ก็ยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อย ก็เกิดเรื่องกับบรรดามัคคนายกวัดขึ้น เสียก่อน หลวงพ่อเคลือบจึงพูดว่า ถ้าข้าอยู่ ใครก็มาอยู่ไม่ได้ ต่อมาก็หาพระมาอยู่ได้ยาก แล้วหลวงพ่อเคลือบก็กลับที่วัดหนองเต่าพอดี ทางวัดแกขาดพระ หลวงพ่อเคลือบจึงมาจำพรรษาอยู่ที่นี่1 พรรษา ย้ายมาอยู่วัดทับทันอีก3 พรรษา พอดีทางวัดหนองกระดี่ไม่มีเจ้าอาวาส พวกญาติโยมจึงนิมนต์หลวงพ่อเคลือบมาเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อเคลือบท่านอยู่ที่วัดหนองกระดี่จนมรณภาพในปีพุทธศักราช 2497 นั่นเอง
ตอนนี้นะคะเกือบจะ10 โมงแล้วนะคะ ผู้คนก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ จากที่เมื่อเช้าแทบไม่มีคนเลย แล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านจอดรถด้านหนึ่ง แล้วก็จะมีทางด้านนู้นอีกด้านหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็มีผู้คนชาวบ้านนะคะนำของมาไหว้แก้บนค่ะ เป็นทางด้านนี้นะคะ ก็ถ้าบนอะไรไว้เราก็มาแก้บนตามที่เราบนไว้ค่ะ
เชื่อถือก็ เนี่ย ประเทศไทยเรามีกี่จังหวัดล่ะ
77ค่ะ
77หายไป3เหลือเท่าไหร่
74ค่ะ
ไม่ค่อยมากัน3จังหวัดภาคใต้น้อย มาตรงนั้นมาทุกทั่ว ลูกศิษย์เลยมากราบไหว้หลวงปู่ บูชา ศักดิ์สิทธิ์เรื่อง ที่จะขอเป็นอุปสรรคคนจะขอ แล้วก็มาแก้บนข้างหน้ากันเนี่ยหลาย คน หลวงปู่ ตอนเกิดพ.ศ. 2432ตอนเสียเกิดตอนเสียพ.ศ. 2497อยู่คนน้องเตา บ้านวัดน้องเตาพ่อแม่เขาอยู่น้องเตา อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี มันก็ทุกรุ่นนะครับได้บูชาพระองค์9
ค่ะ
นิ้ว 5 นิ้ว แล้วก็เนี่ยรูปขาวดำ5 นิ้ว เหรียญบูชามาทุกรุ่นนะครับ แต่คนละบูชา
ในส่วนของคนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่ามาขอเองไม่ได้ก็สามารถ ขอเองที่บ้านแล้วค่อยมาแก้วัดบนที่วัดได้ไหมคะ
ก็ มันสองกรณีครับ ถ้ามาพูดต่อหน้าหลวงพ่อก็ต้องมาแก้ต่อหน้าหลวงพ่อแต่พูดที่บ้านก็แก้ที่บ้านสองกรณี
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของพวกเราสามคนก็ได้หมดลงแล้ว หากข้อมูลที่เรานำเสนอนะคะ ผิดพลาดประการใดพวกเราขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Amazing!